สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเคลียร์แถวนะครับ เคลียร์แถวอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ ก็คือตัดให้มันตลอดแนวนะครับ ก็คือว่า จะให้อ้อยมันโตขึ้นมาพร้อมๆกัน มันเป็นแถวคู่นะครับ ก็เลยมันเหลืออีกนิดหน่อยก็เลยตัดให้มันตลอด แล้วก็ ถ้าไม่มีเพื่อนๆสั่ง ไม่มีเพื่อนๆซื้อในวันสองวันนี้นะ ผมก็จะเอาไปเพาะปลูกนะครับ ก็เลยตัดมาเนี่ยผมก็เลยเอามากองไว้นะครับ แล้วก็ทำจัดโปรโมชั่นนะครับ คืนกำไรให้กับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะเนาะ มันจะมีช่วงโปรโมชั่น <laughs> ผมเคลียร์แถวให้มันตลอดนะครับ อ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ วันนี้นะครับ ถ้าใครซื้อใครสั่งมานะครับ มีอยู่ นี่มีอยู่ประมาณนี้ ประมาณน่าจะกี่ท่อนได้เนี่ย ถ้าตัดเคลียร์แล้วน่าจะ50ได้ไหม50-60 ท่อน ก็ถ้าสั่งเข้ามาในวันนี้นะครับ ผมจัดโปรโมชั่นนะครับ20 ท่อนนะครับ20 ท่อน 20 ท่อน 300 บาทส่งฟรีนะครับ20 ท่อน 300 บาทส่งฟรี โอเคไหมครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า แพงไป แพงไปไหม เอาลดลงมาอีกดีกว่า 25 ท่อน ไม่ใช่ลดเราเพิ่มไปดีกว่าเอา30 ท่อนเลยไหม30 ท่อน 300 บาทส่งฟรีด้วย เฉพาะวันนี้ เฉพาะกล่องเนี้ย เฉพาะมีอยู่เท่านี้อ่ะโอเค เพื่อนๆสั่งเข้ามานะครับ30 ท่อน 300 บาทส่งฟรีนะครับ เฉพาะนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับแอดไลน์หรือโทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับ คิดว่านะภายในวันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ อาจจะมีเพื่อนๆโทรมานะครับ30 ท่อนนะครับ300 บาทส่งฟรีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะไม่ใช่วันนี้เฉพาะกองเนี้ยใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ หรือแอดไลน์มาที่เบอร์เดียวกันเนี่ยครับ 0863152145 นะครับ ตอนนี้ประมาณ9 โมงเช้าโอเค ช่วงบ่ายเนี่ยผมจะมีไปส่งของประมาณบ่าย3 โมง4 โมงเย็นเนี่ยผมจะไปส่งของในตัวอำเภอนะครับ จะมีรอบส่ง โอเคนะครับผม อ้อยสุพรรณบุรี1วันนี้นะจัดโปรโมชั่นเดือนกันยาปลายเดือนกันยาปลายฝนนะครับ เฉพาะวันนี้เฉพาะกองนี้นะครับ30 ท่อน 300 บาทส่งฟรีโอเค